เมื่อกี้ขอโทษด้วยครับ เมื่อกี้ผมเผลอออก วันนี้พวกเราก็จะ มาถ่ายแมปมาใหม่นะครับ หรือไม่ก็ มานานแล้วแหละ หรือไม่ก็กลับมา ผมก็จำไม่ได้ แต่ วันนี้เราก็จะเล่นกันนะ อันที่จริงมาตั้งแต่ เมื่อวานแล้วมั้งจำไม่ได้ ผมก็จะเริ่มเล่นเลยอ๋อขั้นมาใหม่แล้ว เมื่อวานที่ผมถ่าย Roblox ไปเป็นไงบ้าง ถ้าคุณกด dislike ระวังโดนตีนไว้ให้ดีๆ จะมีสลัดเดินไปแล้วเหยียบเหยียบคุณเหยียบเหยียบเหยียบจนหัวแตก สมองไหล นั่นก็ตำรวจก็ไม่เห็น แบบนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาถ่ายเรือดำน้ำ ผมอยากเล่น เรือดำน้ำ มา เขาเขียนช้าใช่ไหม เหมือนเราจะได้เป็นหน่วยดันรถหรืออะไรก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ออก แต่ผมก็จะเล่น อ๋อหน่วยดันรถ ฟังต้องดันรถ รถอยู่ไหน อ๋อ รถอยู่ทางนู้น มันจะเจอเพื่อนคนเก่า First ที่เขาเข้าไปพร้อมใช่ไหม โทรศัพท์เป็นโคตรแหลกเลย มันจะเห็น ระเบิดไปเลย เห็นไหม สเต็ปใช้ปืนระเบิดของผม บนนี้ทีใด อ๋อทางข้างด้วยครับ โอ้โห มันตอนนี้เราจะแพ้ ผมต้องใช้ท่าไม่ตายแล้วแหละ ใช้ปืนไฟซะเลย ปืนไฟจังอ่อนแอกระจอกควาย โหมดนี้ไม่มียา ถ้ามีเสียงรบกวนอย่างใดขอโทษด้วยครับ จะเผา ไม่เห็นไหม มาฆ่าไปสักสองตัว โอ้เป็นเลย มันจะวางกับระเบิดไปด้วย ผมว่าผมไปตายวงก่อนผมจะซื้อ MP40 เพราะมันแรงดี อ๋อรู้แล้ว ว้ายกดผิดครับ ว้าย เป็นแบบนี้เลย MP40 มา ซิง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 ใส่ใส่ใส่ ผมจะงัดหัว ผมจะงัดหัวไม่เป็นแต่ผมก็จะงัด เนี่ยไอ้เนี่ย เห็นไหมพอผมงัดหัว ดันยากดันเย็น โอ้ยโทรศัพท์ มันเอง โทรศัพท์ผีเข้านะครับ
ไปไปไป
กับระเบิด ไม่จริงๆผมชนะ เย้ พอดีผมแพ้ ควยเอ้ย ถามว่าทำไมถึงไอ้นี่ผม บาชิเต้เนี่ยของใครก็ไม่รู้ ขโมยมาขโมยคนข้างบ้านมา ทำไมถึงไม่มี skin ผม ใช้ ID เก่าผม ก็คือ ID เก่าที่ดี มันใช่ไหม ใครจะใช้ด้วยมันถือ MP40 เดิน ถามว่าทำไมถึงเหมือนคนกากเลย เสือก ผมจะคอยนะ ผมตาย ว้ายผมตายแล้ว เสียงรบกวนเยอะจังผมจะตายแล้ว อย่าถือบุ้งวิ่งสิโง่ ตอนนี้ผมก็ดันรถไปอีกทางนึงนะครับ ถึงเขาจะยิงผม เดี๋ยวผมก็ตายเอง เห็นไหมครับ เนี่ย แต่ยังไงผมก็จะวิ่ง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 ไปเอารถต่อ ถ้าขับรถได้แบบนี้ผมขับไปแล้วแหละ มันมีคนอยู่ในบ้านเลย ตัวอะไร มันทางหลังเลย อ๋อ นั่นไงในแผนที่ รีบดัน ผมตาย อีกนิดเดียว ต้องวิ่งไปฝั่งนู้น วิ่ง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 
Triple kill.
ถือระเบิดไป ซัดระเบิดแฟลชไปเลย ถ้าเขาโดนนะครับ เราก็เตรียมตัวยิงนะครับ แล้วเขาจะเห็นเรา เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง รีบผลักไป ตัวนั้น ว้าย โทรศัพท์ เนี่ย
Double kill. Triple kill.
ไปทาง
Double kill.
ผมจะนอนยิง
Double kill.
ผมจะไม่ดันแล้ว ไม่ พวกมันจะไม่เห็นกันนะครับ โอ๊ย ขยับไม่ได้ ทำไมผมยิงไม่ตาย อ๋อ ใช่ นี่มันปืนยา ปืนไม่ไกลมาก กลัวละ กลัวละ โดนหัวขนาดนั้นแล้วไม่ตายแบบนั้นโปรอยู่แล้วครับ ผมก็ดักรออยู่ตรงนี้ เห็นไหม แป๊บเดียวก็ชนะแล้ว หยุดวิ่งแล้วก็เต้น รีบเต้น ไอ้ที่ผม ท่าอีกท่าหนึ่ง เป็นท่ากระทงทุย น่า ไอดีผมยังกากขนาดนี้ แรงผมแรงไดมอนด์ แล้วชนล่ะ เอ้ยคันปาก โทรศัพท์เครื่องร้อน ระเบิดเวลา อยากได้เพชรแต่สิ่งที่ผมอยากได้มาก คือไม่ใช่ ไอ้กล่องนี้ ถ้าใครได้มาบอกเลยว่าทุกคนเป็นเทพโทแน่นอน ไอ้กลางไอ้นี่ออกไปดิ จริงๆผมอยากจะไปซื้อเรือดำน้ำ น่ารำคาญ เกลียอยู่แล้วครับผม ใครจะไปกดไอ้งู เนี่ยครับผมแค่ต้องการลูกแก้วแค่อันเดียวดูสิพิมพ์เขียวผมมีแค่ อันเดียว ผมจะได้ชุดนินจา เดี๋ยวผมให้ดูอย่างหนึ่ง เดี๋ยวกดเข้าไปก่อน กดอันนี้มั้ง หลังดูสิ เป็นหน้าโคตรสวยเลย สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดคือหน้าไฟแต่มันใช้เยอะมาก ดูสิโคตรเท่เลย ผมก็เลยว่าจะเอาอันนี้ สีเหลืองเนี่ย ถึงมันจะไม่สวย แต่นี่อะไรอ่ะ พิมพ์เขียว กดเลย กดเลยขอลูกแก้ว GM แจกลูกแก้ว เดี๋ยวผมให้ดูพิมพ์เขียวอันหนึ่งของผม ผมได้มีอยู่สองอันเลย เนี่ยสองอันตอนนั้นแลกไม่ทัน ลูกแก้วไม่พอ เดี๋ยวมันก็กลับมา สวยเลย ผมอยากได้ ออกดีกว่า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย